สนับสนุนโดยกรุงศรี First Choice ประกันชีวิตมนุษย์เงินเดือนจากธนาคารกสิกรไทย เมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงในรายการจันทร์พันดาว โอ้โห เป็นไงเป็นไง
นับวันรายการเราเนี่ยยิ่งร้อนเร่าร้อนรุ่ม ร้อน
ร้อนอะไร
มันบอกไม่ถูกคือมัน
ร้อนแรง
มันร้อนแรง
ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า hot hot
ร้อนอย่างนี้ผมมีเพลงให้ครับพี่
มีวิธีคลายร้อน
มีร้อนที่เพลง
มีวิธีคลายร้อน
ครับอันนี้เป็นเพลงแห่งการคลายร้อนอย่างแท้จริงครับ
ครับ
16 ปี แห่งความร้อน ถ้าอยากคลายร้อน ต้องดูจันทร์พันดาว
คลายร้อนได้ครับ
ไม่ธรรมดานะครับเพราะวันนี้รายการของเรามีดารามาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเคลลี่ธนภัทรและน้องน้ำหวานกันนาพงศ์
ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณเคลลี่นิดหนึ่งครับคุณซีครับ
ครับผม
Hi Kelly.
Hi, how are you?
Every Monday do you บังจันทร์พันดาว
บ่อยมากนะครับ
Hi honey.
เฮ้ย ใช้คำว่า honey
Honey honey honey หวานน้องหวานน้องหวานครับได้ดูจันทร์พันดาวบ้างหรือเปล่าครับ
ที่ผ่านมาก็มีดูๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารายการนี้เป็นรายการที่แบบให้ผู้คนทางบ้านเนี่ยมีโอกาสส่วนร่วมเยอะมากและที่สำคัญก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวชีวิตของเขาใช่ไหมคะดูแล้วนอกจากเราจะได้ร่วมแรงเชียร์แล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเราโชคดีแล้วที่เราเกิดมาแล้วเราแบบมีทั้งครอบครัวที่ดี มีทั้งมิตรภาพที่ดีแบบนี้เราก็อยากให้ทุกคนทางบ้านเนี่ยดูแล้วก็นำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะแบบว่าสู้ชีวิตต่อไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปชมเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อลินดาซิ่งแก้วค่ะอายุ 25 ปีอาชีพทำขนมกะหรี่ปั๊บขายอยู่วังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันหนึ่งก็ได้กำไรก็ 40-80 บาทค่ะไม่ค่อยพอใช้ค่ะเพราะว่าลูกก็ต้องกินนมชงอะค่ะไม่ได้กินนมตัวเองส่วนตัวหนูก็จบชั้นม.3 ค่ะ ก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพค่ะทำงานก่อสร้างค่ะก็สักพักหนึ่งก็เจอกับแฟนค่ะก็มีความสุขดีค่ะอยู่กันมา6 ปี ตั้งท้องค่ะมีลูก ก็เลย แฟนก็เลยบอกกลับไปอยู่บ้านเธอไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งเสีย ให้เองก็กลับมาอยู่ที่พิษณุโลกค่ะได้สักพักหนึ่งก็โทรถามแฟน ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังมีเงินมีทองเหลือใช้ไหมส่งมาให้ลูกให้เมียบ้างนะคำตอบก็คือบอกไม่มีเขาบอกกับตัวเอง ไม่เป็นไร เราก็เลี้ยงลูกได้นะคนเดียววันที่คลอดค่ะก็ มีแม่ไปด้วยคนเดียวค่ะแฟนไม่มีไม่อยู่ โทรไปเขายังบอกว่า ฮะยังอยู่ที่นอนอยู่เลยยังไม่ลุกเลยก็เลยโทรบอกเขาว่าอีกทีนึงก็คือ คลอดแล้ว เขาก็มาถึงตอน ช่วงเย็นนะคะ 5 โมงเย็นไม่มีเงินมาเลยบอก ยืมค่ารถเข้ามาเนี่ย500แล้วก็เงินจากที่เรารับจ้างได้ค่ะ ส่วนตัวเองก็เหลือประมาณ 2,000 ได้ค่ะ เขาก็ มาใช้ตอนที่เราอยู่โรงพยาบาล ค่ะนี่ค่ะลูกหนูค่ะเป็นลูกผู้ชายนะคะชื่อน้องต้นกล้าค่ะอายุ1 ปี 3 เดือนค่ะแม่ก็จะสู้จะเลี้ยงหนูคนเดียวไม่เป็นไรนะ ไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไรครับแม่จะสู้ๆเพื่อลูก หนูอยากได้เงินมาเพื่อ เรียนทำขนม แต่ตอนนี้เราทำได้แค่นี้ก็คืออยากมีวิชาเพิ่มอยากซื้ออุปกรณ์เพิ่มอยากทำให้มันได้มากๆค่ะอยากเก็บเงินไว้เป็นการศึกษาให้ลูกค่ะต่อไป
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณรินดาสิงแก้วหมายเลข 39 ครับ สวัสดีจ้าน้องลินดา
ค่ะ
เอาเป็นยังไงขออนุญาตเล่าถึงเรื่องราวชีวิตหลังจากคลอดน้องต้นกล้าเสร็จปุ๊บแล้วแฟนยังอยู่ด้วยไหมครับ
อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งค่ะก็ให้แฟนอยู่ด้วยเพื่อที่จะดูแลเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หวังพึ่งเขา แต่ก็ คือความเป็นพ่อความรับผิดชอบก็คือน่าจะรู้หน้าที่ของตัวเองอะค่ะแต่ไม่มีค่ะคือทำอะไรเราคือต้องบอก ต้องเรียก จนเราต้องลุกไปทำเองอะไรเงี้ยค่ะแยกกันอยู่
แล้ววันที่ตัดสินใจว่าจะแยกทางกันหนูบอกกับเขาว่าอะไร
เขาบอกว่า ไปเถอะไม่เป็นไรเขาอยู่ด้วยตัวเองได้เขาอาศัยตัวเองได้เขาไม่ต้องพึ่งเองแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็หนูมีตัวอย่างให้ดูค่ะก็คือแม่ค่ะแม่ยังเลี้ยงลูก4
ครับ
คนมาได้โดยคนเดียวค่ะก็พ่อก็เสียไปประมาณ20 ปีแล้วแม่ยังเลี้ยงลูกได้4 คนทำไมหนูจะเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ได้ค่ะ
แน่นอนครับ วันนี้พี่เชื่อครับว่าถ้าน้องต้นกล้าโตขึ้นมาต้องภูมิใจในแม่ของเขาอย่างแน่นอน และหนูก็ไม่ยอมแพ้จริงๆ หนูทำอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้ทำขนมค่ะนั่งทำขนมกะหรี่ปั๊บค่ะ
นั่งทำกะหรี่ปั๊บอยู่ได้วันหนึ่งประมาณ
ค่ะ ประมาณ 100 ถึง 200 ลูกค่ะก็กำไรก็ประมาณ
100
40 ถึง 80 บาทค่ะ
พอไหมครับ
มันก็ไม่ค่อยพอใช้อะค่ะบางทีต้องอาศัยแม่ค่ะแม่เป็นภาระให้แม่ค่ะ
ท้อไหม
ไม่ท้อค่ะ
และวันนี้ก็มาสู้เพื่อลูกแน่นอน
ค่ะสู้เพื่อลูกค่ะ
เอาละครับน้องลินดาครับถ้าวันนี้ได้เงิน1 ล้านบาทไปจะไปทำอะไรครับ
ค่ะก็ตั้งใจว่าจะไปซื้ออุปกรณ์มาเยอะๆเพื่อที่จะได้มีอุปกรณ์เยอะๆทำขนมได้ มากๆอะค่ะ ค่ะแล้วก็เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกด้วยค่ะ
เอาละครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับน้องลินดาครับ
คืนใจให้กันค่ะ
คืนใจให้กันคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับน้องลินดาด้วยนะครับหมายเลข39ครับ
เกิดอะไรกับความรักเราสิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็ยิ่งจืดจางเหมือนไม่แคร์กันฉันรู้สึกยังไงก็ช่าง ลองถามหัวใจดูบ้าง ว่ายังรักกัน อยู่ไหม นิ้วก้อยที่เคยเกี่ยวกันเสมอดูสิดูเธอแกล้งทำเป็นถือข้าวของวุ่นวายยามเดินด้วยกันก็เดินห่างฉันเหมือนไม่อยากไกล เธอทำให้รู้สึกได้ ว่าคบฉันไปด้วยคำว่า ทน ถ้ารักกันไปแล้วฝืนก็คืนหัวใจให้กันบอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักคน หากคิดว่าเราไม่ใช่ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนนงั้นเราสองคน คงต้องเลิกกัน รอคำตอบที่เธอเก็บไว้ เมื่อพร้อมจะไป ช่วยอธิบายกับฉันตั้งแต่ตอนไหนที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉั หรือเธอนั้น เป็นคนเปลี่ยนใจ
น้องลินดาครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้แฟนของเราดูอยู่ มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
ก็ จะบอกว่าทุกวันนี้ลูกกับเมีย ยืนอยู่ด้วยขาตัวเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงแต่วันไหนคิดถึงลูกอยากมาหาลูกก็ไม่ว่าค่ะยังไงก็เป็นพ่อลูกกันค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียวนะ มาครับ พี่เอกครับ
พูดถึงเรื่องการร้องเพลงนะครับผมให้เรื่องการร้องเพลงชัดถ้อยชัดคำได้ดีแต่ถ้าในเรื่องของชีวิตเนี่ยอยากจะให้กำลังใจมากๆเพราะว่าลินดาจะต้องเป็นแม่ของน้องต้นกล้าคือจะต้องเป็นคนที่เหมือนอย่างแม่ของน้องลินดา ที่จะต้องคอยสั่งสอนลูกแม่พยายามพูดกับลูกเสมอและสอนลูกเสมอว่า ให้ลูกมีครอบครัวเป็นยังไงที่พยายามพร่ำสอนลูกก็แม่ทุกคนไม่อยากเห็นลูกเป็นแบบนี้แหละ วันนี้คุณลินดาเจ็บปวด แต่แม่เจ็บกว่าเยอะนะ ไม่เชื่อลองถามแม่ดู นะครับขอให้เลี้ยงลูกให้ดีๆนะครับและให้เข้ารอบลึกๆด้วยครับ เป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ พี่ไฮายครับ
ค่ะ ลินดาจ๋า ฟังชีวิตของคุณแล้วรู้สึกว่ามันเศร้าจังเลยเนาะ แต่ก็ถือว่ามันเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะคะ ไฮเชื่อว่าคุณลินดาเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เข้มแข็ง ทุกอย่างอยู่ที่ใจเราทั้งหมดนะคะหวังคนอื่นพึ่งคนอื่นมันพึ่งยากมาก ตัวเราเท่านั้นที่จะพึ่งตัวเราได้ และเรามาพูดถึงเพลงนะคะคุณลินดาคะคุณเป็นคน เสียงเพราะมากเสียงกว้างเสียงดี แต่การร้องอาจจะไม่มีประสบการณ์มาก การ ขึ้นไม่ถึงตัวโน้ตบ้างแต่จังหวะคุณแม่นนะ ก็ยังไงก็ขอกำลังใจ จากคนที่นั่งอยู่ด้านหลังให้กำลังใจคุณเยอะๆนะคะพวกเราก็พร้อมที่จะให้กำลังใจคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮายครับ พี่ยิ่งยงครับ พี่ยิ่งยง
จริงๆแล้วเวลาลินดาร้องเพลงเนี่ยพี่จะหลับตาฟังเลยนะ ทุกคนที่ร้องเพลงในจันทร์พันดาวผมจะหลับตาฟังตอนเขาขึ้นเนี่ย เสียง power กังวานดีมากเพียงแต่ว่ามันขาดประสบการณ์แค่นั้นเอง โดยเฉพาะช่วงท่อนสองเนี่ยการหายใจเนี่ย มันทำให้สะดุดบางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยร้องไปร้องไปกลืนน้ำลายมั่งอะไรมั่งมันสะดุดมันทำให้แผ่วลงไป บางช่วงบางตอนแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าทุกทั้งเพลงนะดังนั้นพี่ก็คอมเมนต์แค่นี้เรื่องเพลงแต่เรื่องชีวิตเนี่ย พี่จะบอกว่าการสร้างตึกสร้างเมืองมันสร้างได้ง่ายพอสร้างเสร็จก็จากไป แต่การสร้างครอบครัวมันสร้างยาก มันต้องคอยจอยกัน take care กันตลอดเวลาต้องดูแลกันตลอดเวลา อย่างลินดาในวันนี้ พี่เชื่อว่าถึงแม้ครอบครัวไม่มั่นคงแต่จิตใจลินดามั่นคงพร้อมที่จะดูแลน้องต้นกล้าให้มีความแข็งแกร่งผมเชื่อว่าต้นกล้าต้นนี้จะมี ผลิตผลที่ดี และก็เป็นลูกที่ดีของคุณลินดาขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ ผมเองก็มั่นใจ แล้วก็ภาคภูมิใจนะครับที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างน้องลินดานั้นสามารถก้าวต่อไปได้แน่นอนวันนี้ครับน้องลินดาครับมีนักแสดงจากช่องเจ็ดสีครับเป็นพระเอกนางเอกชั้นแนวหน้านะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจเราด้วยต้องขออนุญาตถามนะครับพี่เคลลี่ครับความรู้สึกเป็นยังไงครับพี่
ผมเองก็พ่อแม่ได้แยกทางกันตั้งแต่ผมเด็ก ผมโตมากับแม่ผมเข้าใจนะครับความยากลำบากในการที่เราเป็นแม่แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ ผมคิดว่าหลังจากที่ออกรายการวันนี้แล้ว คงจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เคลลี่ครับ เอาน้ำหวานแล้วครับเป็นไงครับความรู้สึก
สำหรับเรื่องชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะก็เข้าใจความรู้สึกก็อยากให้คุณลินดาเนี่ยสู้ต่อไปนะคะอย่างตัวเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยตัวเราเป็นคนเลือกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ดีแต่ทุกวันนี้ที่ดีเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณลินดาได้เลือกแล้วก็ตัดสินใจแล้วแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ตัวคุณลินดาเองเหมือนกันค่ะก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากครับ ได้กำลังใจไปเปี่ยมล้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวของน้องลินดานะครับผมก็คงจะต้องกลับไปบอกคนที่บ้านครับว่าวันนี้ผมได้พบกับหญิงงามเขาแล้วครับนี่เองครับที่ใครๆก็บอกว่าความงามของสตรีนั้นไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามของหน้าตาเท่านั้น แต่เราสามารถมองเห็นได้จากแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ผมได้เห็นแววตาของหญิงแกร่ง ผมได้เห็นแววตาของคนที่เป็นแม่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนเธอก็จะไม่มีวันท้อและจะไม่มีวันถอยนี่แหละครับคือความงามของสตรีอย่างแท้จริงครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ต่อไปนะครับและคุณผู้ชมเองนะครับสามารถเป็นกำลังใจให้กับน้องลินดาได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข39นะครับและส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมความรักต่างวัยกันแบบน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ชอบเขาครั้งแรกอายุเท่าไหร่
18 ปีครับ
โอ้โห
ใครที่แอบชอบพี่ฮายอยู่เนี่ย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากร้องเพลงออกมาหรือว่าบอกก็ได้